สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลนะคะ ทีมงานประเสริฐผลยูสคาร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะน้องตาลมีรถแต่งสวยพร้อมขับนะคะอยากบอกว่าผ่อนถูกมากนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะโปรโมชั่นดาวน์ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท และผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย รถสวยจริง ออปชั่นเยอะราคาถูกนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้นะคะ รุ่นปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้ามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า น้องจะเป็นด้านหน้าแบบกระจังหน้าเดิม ตัวนี้ไฟหน้าเดิมนะคะ ออปชั่นน้องอยู่นี่เลยค่ะ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบห้า แม็กสวยมากเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยนะคะ และนี่นะคะน้องจะมีตัวติดการเสียงรบกวนมาด้วยนะคะ ตามขอบประตูกุญแจน้องเป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย ว้าว รถสวยมากเลยคันนี้พร้อมส่งมอบเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในนะคะ อ่ะ คันนี้วิ่งมาน้อยมากค่ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ ลูกค้าแปดหมื่นน้องเยอะ ภายในน้องจะมีไฟในตัวห้องโดยสารด้วยนะคะ เป็นไฟสะท้อนนะคะ สีสวย เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ด่วนเลยนะคะ ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ สอง นะคะ ดาว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนงวดเริ่มต้น สามพัน กว่าบาท ได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันด้วยนะคะ บริเวณด้านท้ายนะคะนี่เลยนะคะ น้องนะคะก็จะมีชุดแต่งมาให้รอบคันด้วยนะคะ คันนี้บอกแล้วว่าออปชั่นน้องเยอะนะคะ ภายในนะคะ ห้องโดยสารอย่างที่บอกนะคะ น้องก็จะมีไฟ ตรงนี้นะคะ พวกล้ออะไรต่างๆ เรามีให้นะคะ ลูกค้าอยู่นี่เลยนะคะ อ่า นี่เองนะคะ ออปชั่นน้องเยอะจริงนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ คุณลูกค้าโปรดาว หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ กับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้รุ่นปี สองพันสิบสอง คันนี้ผ่อนงวดเริ่มต้น สามพัน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้โทร ศูนย์ หก สอง เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ สอง ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามเงื่อนไขการออกรถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ